พี่ครับพี่ครับพี่วิ่งไปไหนนะพี่
ยิงไม่โดนหรอกไอ้ควาย
ศพที่แล้วก็พูดอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวพูดให้จบ
อย่างปั่น
ส่งตัวมึงเองว่า
เลย
ไอ้เหี้ย
กลางอากาศเลยสัส
หมายถึงตัวเองอยู่ใช่ไหมนะ
กูบอกแล้วไอ้สัตว์ มึงยิงกูไม่โดนหรอกไอ้ควายกูบอกศพที่แล้วก็พูดอย่างนั้นแหละตายเลยไอ้เหี้ย
หมายถึง หมายถึงตัวเองใช่ไหมนะที่พูดถึงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เออบีแล้วสรุปมึงจะเล่าเรื่องวันที่โดนฟ้าผ่าได้ปะ
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็น The Flash ใช่ไหมเพื่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ
มาบี
โอ้โห
ย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
The Flash ว่ะ
อ่ะ บีเริ่มเลยเริ่มเลย
เออ เชื่อวันนั้นน่ะกูก็
มันก็เริ่มจากวันที่ผมพยายามย้อนเวลา
เดี๋ยวไอ้เบสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยมันเล่าก่อน
เริ่มจากตรงไหนอะ
ขัดจางไอ้สัตว์สะอาดละมั้ง
วันนั้นกูนั่งเล่นเกม
ต่อต่อบีต่อ
เออ
Monster Hunter
เออนั่งเล่นกับกูแหละเออนั่งเล่นมอทันกับกูอยู่
กับ ใช่กับไวเบิ้ม ทีนี้
อ่าไงต่อ
นั่งเล่นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ละล่าตัวอะไรสักอย่าง
เฮ้ยตอนนั้นล่าเสร็จแล้วไอ้บีก็บอกอะไรวะ
เออ ฝนมันก็ตกลงมาเว้ย
ตอนแรกไอ้บีไม่ได้บอกว่าฝนตกเว้ยแม่งบอกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละน้ำรั่วแล้วก็
อ๋อ
ไอ้เฮียบีก็หายไลน์ไม่ตอบเลย
อ๋อใช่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  กูอ่ะ
อืม
กูอ่ะ ปิดแล้วกูนั่งเล่นในห้องใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วกูก็
เออ
เสียงฝนตก
เออ
แล้วกูก็แปลกใจว่าไอ้เหี้ยทำไมกูเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนสาดวะไอ้เหี้ยทั้งที่กูปิดประตูปิดหน้าต่าง
มีพระมาสาดน้ำมนต์ใส่มึงอะ
ไปหมดเลยแล้วมันก็ไม่น่ามีรูรั่วที่หน้าที่เพดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงไปนึงไปนึง กูไม่ค่อยได้ยินเสียงไอ้เฮียบีเลยว่ะ
เออ
ต่อต่อ
กูไม่ได้กูก็ เช็คดูใช่ไหมว่ามันก็ไม่ใช่ ไม่มีรอยรั่วอะไรกูก็นั่งเล่นต่อ
เออ
ไม่ได้เล่นต่อดิเหี้ยกูกำลังจะปิดแล้วตอนนั้นอะ
มึงรู้สึกว่าอะไรนะ
รู้สึกเหมือนโดนสาดแป๊ะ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 ที่ตัว
อ๋อ
เหมือนมีไอ้เหี้ยอะไร
ไปที่โต๊ะ
เย็นๆอ่ะเย็นๆอ่ะมันเย็นๆอ่ะตรงหน้ากูอะ
อ่าฮะ
น้ำมนต์ไอ้เหี้ย
โอเค
น้ำมนต์โดนน้ำมนต์แน่นอน แล้วเสร็จแล้วเว้ย กูก็บอกไอ้เบิ้มว่า ไอ้เหี้ย
อะไรสาดวะ
กูเดี๋ยวว่ากูไปแล้วด้วย
ไม่กูได้ยินก่อนว่าอะไรสาดเว้ยเสร็จปุ๊บแล้วกูก็แบบว่าฮะแล้วมึงก็หายไปเลยเว้ยกูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากมึงอีกเลยอะ
เออตอนนั้นกูไม่รู้ไงตอนนั้นกูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเว้ยกูก็บอกไอ้เบิ้มว่าเดี๋ยวเสร็จเลยนะกูปิดคอมแล้วกูจะปิดคอมแล้ว
เออ
เสร็จแล้วกูกำลังจะปิดคอมไปกูกำลังจะกดออก Monster Hunter แล้วอยู่ที่ quit game แล้วอะ เสร็จมันก็ต้ม
ต้ม
ต้มเลย
ต้มเลยนะ
แล้วกูก็ลุกเลย
ต้มเลยนะ
เออไอ้เหี้ยกูก็
อ่ะ
นั่นแหละชาไปครึ่งซีกไอ้เหี้ย
ความจริงของการโดนฟ้าผ่าไอสัตว์โดนกระแสไฟฟ้าเข้าร่างกายให้คนอื่นคิดเป็น The Flash แต่จริงๆนอนลงอยู่ไอเวน
มา จริงๆนอนลงไอ้เหี้ย เชี่ยทีแรกกูตกใจเลยกูนึกว่ากูกลายเป็น
กับบ่ไอสัตว์
The Flash แล้วกูเดินทะลุกำแพงได้ไอ้เหี้ย เหี้ยที่แท้กู
เดินทะลุกำแพงเฉยเลย
กูเนี่ยก็ The Flash มันเดินทะลุกำแพงได้ไงไอ้เหี้ยมันสั่น
The Flash แล้ว
อ๋อ
โมเลกุลเนี่ยกูก็นึกว่ากูทำได้เว้ยไอ้เหี้ย
ใช่มันทะลุกำแพงได้
เออ
ที่แท้กูกลายเป็นวิญญาณเนี่ยสัส
<laughs>
จริงจังวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โหดเกิน
หยอกหยอก
ไอ้เหี้ยอย่างฮาจริง
กลายเป็น dead man เฉยเลยอะโหล
นั่นแหละไอ้เหี้ยคือ ทั้งหมดก็ศูนย์ไปประมาณ 3,000 บาท
เดี๋ยวเด้
หูฟังกับจอย
แล้ว 3,000นี่ค่าน้องคนไหนบ้างครับ
รวมถึงชีวิตในบีด้วยนะ
หูฟังกับจอยเดี๋ยวชีวิตกูไม่แค่ 3,000 เองอะนะ
<laughs> ไอ้สัส
หูฟังกับจอยพังไอ้เหี้ย
อ่าแล้วไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรละกูก็
แล้วมึงได้กลายเป็น The Flash ไหม
แล้วคอมแม่งไม่ดับเลย
อ๋อ
ไม่กูไม่อยากรู้กูอยากรู้แค่มันเป็น The Flash ป่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เออกู เอออะไรวะเสียดายวะ
ไร้สาระไร้สาระเหี้ยเรื่องมันเล่าไร้สาระแล้วมึงไม่ได้เป็น The Flash
เออเรื่องมันไร้สาระแล้วมึงแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยฮะ
โอเค คุย
ที่เอ้ยที่เราคุยกับบีอยู่เนี่ยนี่คือร่างวิญญาณนะเว้ยเพื่อน
กูว่าเรื่องนี้เรื่องแต่งไอ้สัส
แต่งเหี้ย
เฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงมึงก็เป็น The Flash ไปแล้วดิเวน
เออ
เหี้ย
ความเป็นจริงไอ้บีว่าอาจจะทำจอยตกใส่หูฟังแล้วพังสองทั้งคู่ก็ได้นะเว้ยเออนะ
มึง
เออเออเอออย่างนั้นแหละ
เออ
จริงๆตอนนี้มึงควรแบบอยู่ในช่วงเวลายังไม่ออกมาเว้ยแล้วแบบมึงจะคนบอกว่าพอกูมีงาน
<laughs> อยู่ในช่วงเวลาไม่ออกมาโดนรีเควมแดกอยู่ไอเวน
พอพวกกู พอพวกกูมีงานทำอ่ะเสร็จแล้วอ่ะมึงค่อยแบบออกมาแล้วก็บอกว่ากูคือบีอะไรอย่างเงี้ย
เออ กูว่า กูคือ
แค่ชื่อนี้มันหายากหาเย็นเนาะ
เฮ้ยบี 20:30 แล้วมันถึงเวลาแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เวลาอะไรวะ
เออเวลา